สบายดีเด้อทุกๆคน คลิปนี้เน่อยู่ Florida เนาะ ปู่กับย่าหาแต่ไปฮับมาแต่สนามบิน แล้วเพิ่นก็พามาแวะกินดินเนอร์ก่อนกลับบ้าน พอเข้ามาเนาะ เน่ละคิดว่าเป็นฮ้านขายไวน์ ทางหน้านะเต็มแต่ไวน์เลยเนาะ เป็นช็อปขายไวน์ แต่ว่าย่าว่าข้างหลังเป็นฮ้านอาหาร จองโต๊ะไว้เรียบร้อยแล้วว่าซั่นเด้เนาะ มื้อนี้เน่ก็กินข้าวแลงได้หลายๆ ได้ เพราะว่าเดินทาง 3 ชั่วโมงเมื่อยเนาะ ก็เลยกินอาหารได้หลายหั้นนะ หลังจากที่กินแล้วเนาะ เน่ก็อยากกลับบ้านเนาะ เพราะว่าเดินทางเบิดมื้อมันก็เมื่อยหั้นนะเนาะ แฟนก็ว่าอย่าฟ้าวเทื่อ ขอไปเอาไวน์ตัวนี้ก่อน อยากให้เจ้าได้ลองเบิ่ง เพิ่นว่าเด้ ชื่อไอซ์ไวน์ ชื่อแปลกดีว่าซั่น อยากให้แฟนได้ลองว่าซั่น ช่วงที่รอถ้าท้าวไปจ่ายเงินเนาะ เน่ก็มีเวลาได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มาเบิ่งฮ้านของเพิ่นเนาะ เป็นตาฮักเนาะ ตะมุตะมิเนาะ สินค้าที่เพิ่นขายก็บ่ได้มีแต่ไวน์เนาะ มีเครื่องที่เกี่ยวข้องกับไวน์หั้นแหละเนาะ ก็เป็นประเภทจอก ประเภทเทียน แล้วก็อีหยังที่ว่าเป็นตาฮัก เป็นสิ่งที่แบบว่าดึงดูดตา ดึงดูดใจ เป็นตาอยากเอาไปไว้อยู่บาร์บ้านเฮาหั้นแหละเนาะ นี่เด้เนาะ จอกก็หลายสี มีโถ มีนู่นนี่นั่น มีอันไขไวน์หั้นแหละเนาะ ลูกค้าเพิ่นก็หลายๆ ได้พี่น้องเนาะ ตอนนี้เข้าไปกินข้าวอยู่ในฮ้านอาหารหั้นเนาะ เต็มทุกโต๊ะเลยเนาะ เน่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าคาฝอยว่าซั่นซะเนาะ ทั้งดื่มทั้งฝอยกับปู่กับย่ากับแฟนแด่หั้นแหละเนาะ ทั้งฝอยแด่ ทั้งลูกค้าหลายแด่ เป็นฟดๆ แด่ ก็เลยบ่ได้จับฮอดโฟนซ้ำพี่น้องเอ้ย เลาะไปเลาะมาก็เจอแนวอยากได้ได้พี่น้องเอ้ย บาดนี้เนาะ แต่ก็บ่ได้ซื้ออีหยังเลย เพราะว่าหยัง แพ็คเมือยากเนาะ เอามาแต่กระเป๋าเดียว ทั้งสิแพ็คขึ้นยนต์เมืออีกมันยาก ก็เลยบ่ได้ซื้อหยังเลยเนาะ สิ่งที่อยากได้ก็คือตัวนี้พี่น้อง น้ำผึ้ง แล้วก็เทียนหอมเนาะ เทียนของเพิ่นมีแต่กลิ่นหอมๆ พอแต่มาฮอดบ้านแฟนก็ว่ามา มานั่งนี่ก่อน อย่าฟ้าวไปเฮ็ดหยังเทื่อว่าซั่น มาลองซิมไวน์ตัวนี้ก่อนว่าซั่น มันเป็นไวน์ดีเซิร์ตพี่น้องเอ้ยเนาะ เน่ก็มานั่งท่า แล้วก็ฝอยกับย่าไปเนาะ ท่าซิมไวน์ พอแต่ท้าวรินมาเน่ก็ซิมเบิ่งเนาะ สมเป็นไวน์ดีเซิร์ตแท้ๆ พี่น้องเอ้ย รสชาติออกหวานเนาะ เน่ก็ดื่มได้ไปแต่จอกเดียวนึงเนาะ เน่ก็พอแล้วเนาะ ส่วนปู่กับย่าหั้นแม่นเพิ่นดื่มวานิลามิลค์เชคของเบเล่